เทคนิคการ งอลวดสปริงตรงนี้นะครับ บางท่าน อาจจะ ไม่ให้ความสำคัญกับมันแต่จริงๆมันสำคัญมากเพราะว่า เราทำใบพัดที่ไม่ใช่สำเร็จรูป ดังนั้นแน่นอนว่าที่เราเสียบเข้าไปเนี่ย อาจจะไม่ตรงได้ แต่ถ้าเกิดเราทำตรงแล้วแล้วเวลาเราหมุนใบพัดแล้วมันยังสะบัดอยู่ ให้มาดูตรง ตรง ตรงที่เราหักมุมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น เก้าสิบ องศานะครับ เพราะว่า หลังจากที่มันโดน ยางดึงมาแล้วใช่ไหมครับ ตำแหน่งนี้ สักครู่นะครับ ตำแหน่งนี้ ถ้ามันไม่ได้ ในมุมได้ฉากเนี่ย ท่อตรงนี้มันจะเข้าไปใน เหลี่ยมของลวดจะเข้าไปในท่อใช่ไหมครับ เวลาหมุนมันจะไม่ได้ ปลายใบพัดมันจะไม่ไม่ตรงกันมันจะสะบัด นะครับ ต้องต้องระวังตรงนี้ ให้พยายามงอให้ได้ เก้าสิบ องศาแล้วก็ เพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้ท่อนี้ ถลำลึกเข้ามาในใน ในลวดนี้ นะครับ ต้องระวัง พอเราได้ได้ฉากแล้วใช่ไหมครับ ท่อลวดกับท่อจะไม่เข้าไปลึกมาก ก็จะโดนงัดโดย โดย ที่เราหักงอขึ้นมานี้ นะมันก็จะ ได้พอดี มันจะไม่สะบัด โอเคครับ